สวัสดีสวีดัตครับ วันนี้
สวัสดีครับ
รู้ไหมครับพวกเรามาทำอะไรตรงหน้าเซเว่นเอ้ยหลังตู้
ข้างนอกมันร้อนครับนะร้อน แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเราซื้อของทุกอย่างครบหมดแล้วขาดอยู่อย่างเดียวครับ ด้านหลังเนี่ย
เขายังไม่เปิดทำการ
รอ ครับรอ
เวลาเปิดเขาก็คือ 17 นาฬิกา
ครับผม มีเวลาให้กินด้วยครับ คุณจะกินได้ก็หลัง5 โมงไปแล้ว อันนี้คือเป็นนโยบายของสสสครับผม ครับก็ดีครับหลัง5 โมงแล้วให้เมาได้ ก่อนนั้นคือไม่ให้เมาก็ว่ากลัวจะเสียงานนะครับ ก็ช่วงนี้ก็
รอก่อน
ไม่มีอะไรก็เดี๋ยวเล่าเรื่องขำขันให้ฟังก่อนเอาเรื่องเสือกับคางคกนะครับ
ครับ อืมมันเป็นไง
เคยฟังยังครับ
ยังครับ
มันจะมีเสือกับคางคกครับ เสือมันก็เดินผ่านมา มันก็มาเจอคางคก
อือฮึ
อยู่ใต้ท่อนซุง ไอเสือก็เลยถามคางคกว่า เฮ้ย มึงมาทำอะไรที่นี่ แล้วเสือบอกเอ้ยคางคกก็เลยตอบว่า เอ้า ก็อากาศอย่างนี้ ไม่ได้ทำอะไรก็เลยมายกท่อนซุงเล่น
อืม
เสือก็บอก โอ้โห ไอ้นี่ คางคกก็เลย ถ้าไม่เชื่อมึงก็ว่ายน้ำข้ามฝั่งกันไหม
อือฮึ
ท้ากับเสือ เสือก็บอกได้ เสือก็รับคำท้า เสือก็กระโดดเลยทีนี้ คางคกก็งับหางเสือก็ปิ้วกระเด็น
อืม อืมอืม
คางคกก็กระเด็นข้ามฝั่งไปเลย
เรียกไป
เสร็จปุ๊บไปตกใส่ก้อนหิน
อืม
คางคกจุกเลือดนี่กบปากเลย
อืม
เสือมันก็ว่ายน้ำตามไปเจอ เอ้า คางคกมาถึงแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย มาตอนไหนวะ เอ้ย คางคกตอบบอกกูมาถึงนานแล้ว เนี่ย กูกินแพะหมดไป2 ตัวด้วยเนี่ยเลือดยังติดแดงอยู่เลยเนี่ย ไอเสือมันก็กลัว กะว่าจะกินเสืออีกสักตัวหนึ่ง เสือกลัว เสือพอเสือกลัวปุ๊บเสือรีบหนีเลย ไปเจอลิง ไปเจอลิง ลิงก็
ดีว่าไง
เลยมาเล่าให้ฟังว่าอย่าไปเชื่อมันไอ้คางคกมันขี้โม้
อืม
เดี๋ยวจะพาไปหามันแล้วก็ไปถามความจริงจากมัน
อืมฮึ
ไอ้เสือบอกไม่กล้า กูไม่กล้าไปเดี๋ยวมันจะกินกู
อืมฮึ
ลิงก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอาหางผู
อืม
กกันแล้วก็จะได้ไม่มีใครหนีใคร
อืม
ก็ขี่หลังเสือมา ไอ้คางคกเห็นลิงมาต้องเอาความลับมาเปิดเผย ไอ้คางคกก็ชิงนี่ก่อนเลย เอ้ยว่าไงไอ้ลิง พ่อมึงติดหนี้แพะกู10 ตัว นี่มึงเอาเสือให้กูกินตัวเดียวเลย ไอ้เสือได้ยินอย่างนั้น วิ่งเลย พอวิ่งไป วิ่งไปไอ้ลิง ด้วยความเร็ว ปืนตะจับไป ลิงมันก็ตก ลิงมันก็ฟาดหัวฟาดไปฟาดมาฟาดไปฟาดมา หัวลิงขาด
อืม
ไอ้เสือหันมาเห็น โอ้โหกูวิ่งเร็วขนาดนี้ มันเอาหัวลิง คางคกกันบอกโอ้ยกูวิ่งเร็วขนาดนี้ มันยังมาเอาหัวลิงไปกินได้อีกโอ้โหมันสุดยอดเลย ลิงเสือก็วิ่งหนีหายไปเลย <laughs> สรุปแล้วเจอคางคกหลอก <laughs> จบแล้วครับ เสือกับคางคก
สรุปแล้วเรายังรอที่ ยังไม่มาเปิดตู้ให้เราสักที
อ้าวมันเลย 5 โมงยังเนี่ย
17 โมง เดี๋ยวเราดูเวลา59 นาที
อีกนาทีเดียวครับ
นาทีเดียว
เราเรื่องตลกไปเมื่อกี้ยังจบไปแล้วเรื่องนึงเดี๋ยว มีอีกหลายเรื่องกลัวน้องเขาจะท้องแข็ง
อืม
<laughs> ตลกไหมครับ ตลกไหม เอาเหรอ
นี่เดี๋ยวเขา
ขนาดฟังไม่รู้เรื่องนะน้องก็ยังหัวเราะครับเนี่ย
หัวเราะที่พี่ขำพี่เล่าไม่จบ
ผมก็ขำตัวเอง เป็นคนเล่าเรื่องตลกไม่ได้ แล้วมันชอบขำก่อนไง
โอเคครับแล้วพบกับช่องเฮฮาฟิล์มอีกครั้งหนึ่งวันนี้พวกเราอยู่ที่เซเว่นบางพลี
เซเว่น เฮ้ยอันนี้บางปลาอันนี้บางปลาใช่ไหม
ใช่ไหม บางปลา
เซเว่นบางปลา ครับ
แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ